ฝนตกแบบนี้นะครับพุ่มไม้บ้านเพื่อนๆยาวแล้วใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆยังใช้กรรไกรตัดอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายMASARUรุ่น SCTH515 ตัวนี้มาพร้อมรับประกัน 7 เดือนเลยนะครับเพื่อนๆตัดแรงใบมีดคมใช้งานทนทานน้ำหนักเบากำลังดีใช้งานง่ายอุปกรณ์ก็มีมาให้ครบใบมีดเนี่ยยาวถึง 48 เซนติเมตรตัวด้านจับเนี่ยเป็นด้ามยางจับถนัดมือนะครับมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่แบบ LED ให้ด้วยมีแผ่นกาดป้องกันเศษกิ่งไม้น้ำหนักเบากระทัดรัดใช้งานสะดวกนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นไม้พุ่มสั้นหรือไม้พุ่มสูงก็สามารถตัดได้ตัวเครื่องใช้งานง่ายมี safety นะครับต้องจับ2มือถึงใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นพุ่มสั้นๆพุ่มหนาๆก็สามารถตัดได้อยู่บ้านสวนนะครับตอนนี้ตัวไทรเกาหลีก็เริ่มยาวมากเลยนะครับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แหละครับคอยตัดแต่งให้เป็นรูปทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นพุ่มสั้นๆพุ่มหนาๆหรือพุ่มสูงๆก็สามารถตัดได้นะครับต้นไทรเกาหลีเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆนะครับมันก็จะเป็นพุ่มเป็นรั้วสวยงามนะครับอยากให้ต้นไทรเกาหลีเนี่ยเป็นรั้วสวยงามแล้วก็ต้องขยันตัดแต่งบ่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆยังใช้กรรไกรมือตัดอยู่เนี่ยผมว่าแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆต้องมีตัวนี้นะครับเครื่องตัดแต่งพุ่มไร้สายMASARUตัวใหม่ตัวนี้ครับผมปักพิกัดให้เพื่อนๆแล้วนะครับอยู่ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยก็สอบถามได้เลยครับแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ